สวัสดีครับคุณผู้ชม โอ้ย ตั้งแต่ช่วงโควิดซีซั่น3ผมก็นอนอยู่บ้าน อยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลย2 เดือน ยังกับ2 ปี เมื่อวานทนไม่ไหว ก็เลยมาแคมปิ้งที่นี่นะครับ ที่นี่ชื่อว่า One CC คือเรียกว่าเป็นคาเฟ่ One CC ครับ เป็นคาเฟ่ที่สวยงามมากดูสิ นี่ให้ดูนี่ข้างในสวยครับ สวยมากๆเลย อยู่ ในกรุงเทพปริมณฑลนี่เองครับ อยู่แถวเส้นใกล้ๆตลิ่งชัน หรือเส้นราชพฤกษ์ครับ ออกมาโซนตลิ่งชันนะครับ ใกล้ๆโฮมโปรราชพฤกษ์ครับ สวยมากครับ นี่ให้ดู นี่บรรยากาศหน้าร้านนะ แล้วก็ ที่นี่มีที่จอดรถ เนี่ยเพียบเลยเนี่ย นี่คือลานจอดรถเขาเยอะมาก แล้วก็ มีรั้วรอบขอบชิดปลอดภัยอ่ะ แต่รถผมอ่ะจอดด้านหลัง เพราะมันสามารถ เลี้ยวเนี่ยซอยข้างๆรั้วเนี่ย ข้างๆรั้วเนี่ยออกจากลานจอดรถนะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปซอยข้างๆรั้ว เข้าไปด้านหลัง แล้วก็มันอยู่ใกล้ ใกล้ๆกับที่กางเต็นท์เลยครับ ก็ลงจอดรถสะดวกครับ มี ที่นี่มี coffee food เบียร์ แล้วก็แคมปิ้ง มีแคมปิ้ง ลานสวยมากครับที่นี่ลานแบบ สนามหญ้าสวยมาก นี่ เนี่ย นี่คาเฟ่ของเขาสวยมาก นี่ ช่วงโซเชียลต้องกางเต็นท์แหนบแบบนี้ เนี่ยเต็นท์ผม มีอยู่เต็นท์เดียวเลยครับ เหมาลานเลยครับเมื่อคืนมีความสุขมาก เงียบบรรยากาศเงียบสงบ เห็นไหมสนามหญ้าก็สวยต้นไม้ร่มรื่น ชอบมากนี่ครับนี่คือตัวคาเฟ่ก็สวยเก๋ สวยมากอาหารก็อร่อยครับ นี่ร้านยังไม่เปิดนะครับร้านเปิด 10 โมง เปิด 10 โมงปิดทุ่มครึ่งครัวที่นี่ครับ คือมาแคมปิ้งที่นี่มาสั่งอาหารที่นี่ก็ได้นะครับ มาสั่งอาหารที่นี่อาหารก็อร่อยหรือร้านของชำก็มีเพียบเลยครับ ใกล้ๆเนี่ย นี่ร้านก็สวยบรรยากาศดีมาก ช่วงนี้ก็มาได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้คนเยอะอยู่แล้ว นี่เต็นท์ผมเดี๋ยวจะให้ไปดูก่อนที่จะไปที่เต็นท์เดี๋ยวให้ไปดูห้องน้ำก่อนว่าห้องน้ำที่นี่เขาสะอาดมาก นี่ครับ ความสวยไหมล่ะแต่ละมุมเก๋ไก๋สไลเดอร์ นี่ครับ นี่ห้องน้ำ ดูสิห้องน้ำเก๋แค่ไหนดูซิดูซิ นี่ดูสิมีกระจก อ่าง ล้างหน้า แล้วก็นี่ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำสะอาดมาก แล้วนี่ห้องนี้เป็นห้องอาบน้ำอ่ะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยเนี่ย ห้องอาบน้ำ สะอาดครับห้องน้ำ ส่วนด้านหลังก็เป็นซิงค์อยู่ตรงนู้นอ่ะด้านหลังไปเป็นซิงค์มาล้าง ได้ นี่โถฉี่ของผู้ชาย สวยครับนี่ดูสิ เก๋ไก๋สไลเดอร์ สวย สวยงามมาก ในกรุงเทพนะครับที่นี่คือกรุงเทพนนท์กรุงเทพปริมณฑล นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดไฮไลท์ที่เขาชอบมาเช็คอินกัน เนี่ยเก๋ไก๋ สวยมุมนี้สวยมากครับ นี่ นี่เห็นไหมสนามหญ้าสวยอ่ะ สวยมากๆ มีบ่อน้ำมีเลี้ยงปลาคาร์ฟสวยๆเพียบเลย ดังนั้น ยุงเลยไม่ค่อยมีครับ แมงแมลงอะไรไม่ค่อยมีครับที่นี่ขนาดอยู่ริมเนี่ยอยู่ริมบ่อเงี้ย มันก็ไม่ค่อยมีแมงนะ แต่ก็เผื่อมาบ้างก็ดีอาจจะมียุงบ้างแต่แมงอะไรแต่เมื่อคืนผมไม่มีนะ ผมแบบสบายๆชิลมากอะ ที่ไม่ชิลหนักคือฝนหนักเมื่อคืนฝนหนักมาก กระหน่ำมา เรื่องอากาศอะผมว่าอากาศดีนะกลางวันก็สบายเลยนะกลางวันมันก็ ไม่ร้อนอะเมื่อวานผมก็อยู่ทั้งวันไม่ร้อนอยู่ได้สบายเลยอะ แต่ถ้าร้อนก็เข้าไปอยู่ใน ร้านได้ในร้านก็ติดแอร์เรียบร้อย แต่ผมก็นั่งเมื่อวานผมก็นั่งทำงานนั่งเปิดพัดลมไปสบายเลย นี่เลยครับ เป็นผม เอาคอมมานั่งทำงาน บรรยากาศดีจริงๆดูสิโอ้โห ที่นี่แบบมันปลอดภัยอ่ะรั้วรอบขอบชิดอ่ะ สวยมากสวยงามมาก ดีใจได้มาที่นี่ สนามหญ้าก็สวยอ่ะสนามหญ้าสวยมาก เนี่ยมีบ่อ ปลา ไหนว่าเปิดดิปลาเพียบเลยมันไม่ค่อยขึ้นมาเลยเนี่ยปลาเพียบเลยนะที่เนี่ย ดินที่นี่กำลังดีนะครับสมอบกเนี่ยตอกได้ทุกหมด เอ้ยสมอบก ได้หมด ทุกแบบครับเพราะว่าดินแบบกำลังดีเลย นี่ วันนี้ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเมื่อวานก็แค่ปิ้งย่าง ลูกชิ้นปลากับปูอัดแล้วก็กินสลัดอะไรเพราะกลางคืนไม่ตอนนี้น้ำหนักมันขึ้นนะไม่อยากทานเยอะ นี่ครับ กางเต็นท์ในกรุงเทพ มีน้ำดื่มฟีนิกซ์นะครับ น้ำดื่มของศูนย์มาตรฐานทำความสะอาดรถยนต์ มีอยู่ 32 สาขาตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำ เกือบทั่วไทย นู่นให้ดูที่นอนนี่คือนั่น นี่โอ้ ที่นอนผม ที่นี่มีไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ คือ เขาดูแลอย่างดีอ่ะ นี่ก็ลากสายไฟมาให้ เจ้าของก็ดูแลอย่างดี ที่นี่เขาคิดค่าบริการกางเต็นท์คนละ 200 บาทต่อคืนนะครับ มีไฟฟ้าพร้อมแล้วก็พร้อมอาหารเช้า มีอาหารตอนเช้าให้ด้วย 200 บาท ถือว่าไม่แพงกับสถานที่สวยๆ สนามหญ้าสวยๆ แบบนี้ ที่นี่คือกรุงเทพปริมณฑลนะครับ จะได้ไม่ต้องออกไปต่างจังหวัด บรรยากาศก็ดี ถนนก็มาดีมากครับ มาสะดวกมากครับ มันอยู่เกาะเลยคริสตัลปาร์ค เอ้ย ไม่ใช่คริสตัลปาร์ค เขาเรียกว่าคริสตัล HB คริสตัลเลย เดี๋ยวคริสตัลมา แล้วก็จะมีซอยอยู่ก่อนจะถึงโฮมโปรครับ ก่อนจะถึงโฮมโปรเลี้ยวก็มา แล้วก็มาตาม GPS อะมาไม่หลงครับ ตาม GPS แต่ต้องเป็น GPS ของ Google นะครับ เปิดจาก Google Map นะครับ จะดีกว่า อย่าเปิดจาก Facebook ถ้าแผนที่จาก Facebook อะมันจะไม่ตรง ต้องแผนที่จาก Google Map แล้วจะตรงครับ ดีมากครับที่นี่ โอเค ก็วันนี้ก็ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ ก็ขอแค่นี้ก่อน เพราะว่าผมจะอยู่ต่ออีก1คืนนะครับ อยู่อีกคืนจะอยู่ที่นี่3วัน2คืน คือมานั่งทำงานอ่ะ นั่งทำงานอยู่บ้านมา2เดือนแล้วอ่ะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ตามมาตรการต่างๆที่รัฐก็ออกมา ผมก็ตามๆครับ เพราะนี่ก็อยู่แบบนี้ไม่ได้มาปาร์ตี้ ไม่ได้มาเมาปาร์ตี้อะไรกับใคร ยังอยู่ในช่วง Social Distancing อยู่ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดใน ใต้คลิปหรือใน Blogger Travel Thailand นะครับ ขอบคุณครับ